สบายดี สบายดีและสวัสดีเนาะ FC บ่าวลาวเชโนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคอกไก่ใหม่เนาะ คอกหมูเก่าเฮาหั่นแหละ เพราะว่าหมูเฮามันตายเบิดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาไก่เฮามาไว้นี่เนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวเฮานี่มันสุกเบิดแล้ว แต่บ่แม่นเนาะ มันออกฮวงเบิดแล้ว ไก่เฮามันมาโดดกินเนาะ ไก่อยู่นา ข้าวเฮา นาไฮ่นี้นะ ตัวเฮาดำคนเดียวล่าสุดเนาะนี่ ตอนนี้ออกหมากออกผล เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนาะตอนนี้ งามๆ เลยนี่ ไก่เฮามันดึงเบิดเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดคอกใหม่เลย โอ้ ฝนก็พอดีตกปล่อยๆ เนาะ ข้าวเฮากันนี่ นาดำเนาะตัวนี้ นาดำนาหยอดนี่ นาดำจะได้ดีกว่านาหยอดเนาะ ไป เฮาจะมาเฮ็ดคอกไก่เลยบัดนี้ จะเอาไก่เข้ามาไว้หม่องนี้เนาะ นี่แหละ เฮาจะตอกอ้อมมันเลย แล้วเอาไก่เข้าไว้หม่องนี้ก่อน ถ้าเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาจะเอาไก่เฮาออกมาเนาะ บ่พอเนาะ สังกะสีเฮา เฮาไปเอาตะนางมาใส่เพิ่มเนาะ ออกนี่แหละเนาะ ชมวิวธรรมชาติ ทุ่งนาเฮาเนาะ บ้านเฮาก็มุงครัวนอกบ้านแหละเนาะ ตอนนี้ก็ นี่ มุงครัวนอกบ้านเรียบร้อย ก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวจั่งสิเฮาสิเฮ็ดเพิ่มอีก ปรับปรุงทางลุ่มมันเนาะ ตอนนี้เฮาสิมาเอาตะนางสวนผักของสาวสุกเนาะ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดใหม่เนาะ สวนละเพิ่นนี่ก็ เอาตะนางเราไปใส่คอกไก่เฮาก่อนเนาะ <laughs> เพิ่นมาบ่เห็นตะนางคอกไก่เพิ่นสิว่าใดเนาะ ตอนนี้ในตะนางมันเป็นที่ห้อยเนาะตอนนี้ นี่ เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงเด้อ <laughs> กล้องอยู่ไกลเนาะ เฮ็ดคนเดียว ในส่วนข้างหลังก็มัน โอ้ ทางหน้าลืม กล้องดับบ่วะ นี่แหละเนาะ ตอนนี้คอกไก่เฮากะเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไก่เฮากะบางส่วนก็ยังเข้ามาบ่เบิดเนาะ เดี๋ยวจับเอามาใส่อีกตอนแลง นี่ไก่เฮากะ ไก่เฮาเอาไว้อยู่ในบ้านนำเนาะ ในบ้านพี่สาวเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเกือไก่โตในบ้านให้เบิ่งเลย เอาเมือไว้ในบ้านครับ มันข้ามออกไปเลย มันบ่มาเลยเนาะ สามสี่โต สำหรับน้ำเฮาก็ให้ไปแบบนี้เลย ให้มันสูงๆหน่อยหนึ่งเนาะ น้ำจึงสะอาด นี่ ส่วนบ่อนนอนบ่อนหยังก็เฮ็ดไว้สูงให้มันเนาะ อันหมูเพราะว่ามันหยังมีขี้เข็บมันตอดมัน มันนอนอยู่หลุมเนาะ อันไก่นี่มันสินอนข้างบน สิบ่มีหยังมาตอดมันดอกเนาะ นี่คือสิได้ไก่ดีบัดนี้ คือสิบ่ตากฝนละไก่เฮา คอกไก่ตัวเก่าเฮามันเก่าแฮงเนาะ ไป เดี๋ยวมาลุ้นว่าเฮาจับเขาเบิด ไปเมือเบิ่งไก่อยู่บ้านพี่สาวนำ นี่เนาะ ไก่ตัวนี้เฮามาปะไว้อยู่ในบ้านพี้เนาะ เนี่ย บางส่วนมันออกไปแล้วไปเลยเนาะ บางส่วนเนาะ แบ้ก็มาอยู่บ้านก่อน <coughs> นี่ ลงสีน้อยเฮา มันออกไปข้างนอกแล้วบ่มาเลย จับมาจากนามันบ่เรื่องเนาะ นี่ไก่สำหรับไก่เฮาก็อยู่นี่ก็มีส่ำนี้เนาะ กุ๊ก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  มารวย มารวยเนี่ย กินห้ำไก่เด้อ กุ๊ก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  ตอนนี้ก็กินข้าวแลงเนาะ ค่ำละ กินข้าวแลงเฮาสิไปจับไก่จับกาเข้าคอกเนาะ เฮาเฮ็ดคอกไก่แล้ว แล้วก็ นี่ข้าวแม่วา กินข้าวแม่วาตอนนี้ครับ
สบายดี
กินข้าวหยังแม่
กินข้าวกับต้มหางงัว ลูกชายซื้อมา
ต้มหางงัวพอเนาะ
แล้วก็ต้มผักอันนี้ ผักกระเดียง
ผักกระเดียง ผักบีเอี้ยน
เออ ผักบีเอี้ยนหั่นแหละแม่น ดีพยาธิได้
แจ่วเนาะ
เช้ามาแล้วเบ้ากระโดดกระโดดกินผักอันนี้ กินเบิ่ง
ข้าวแลงเฮากินแบบนี้แหละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮากินแบบนี้เนาะ ลวกผักลวกหญ้า น้องน้อยก็ยังสิมากินตามหลัง
สบายดี มืดๆ แหน่จักหน่อยเนาะ
สิไปนอนแล้วบ่ น้องน้อยก็ <laughs> มา เฮากินข้าวอิ่มแล้ว เฮาสิไปจับไก่เข้าคอกเข้าฮังเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เต็มติ๊บเลยเนาะ แซ่บๆ เลย มาเด้อ เห็นกระดูกหางงัวนำกันเนาะนี่ ยั่วๆ เลย น้องน้อยก็ยังบ่มาแห่นำเนาะ
น้องน้อยแห่นบ่ได้
เอาหางน้อยมันนี่พอดีแห่
แห่นก่อนนะ
แซ่บบ่แม่
ไฟเฮาก็บ่อยากดี แซ่บ ไฟเฮามันนั่นเนาะ บ่ฮู้มาเลย ผักบีเอี้ยนขมคักขนาดเนาะ
<laughs> ลูกชายก็มักได้
กับแจ่วแซ่บแซ่บ เห็นหางงัว ต้มยังบ่เปื่อยไปไหนแม่วะ
มื้ออื่นจะต้มอีก
เห็นข้าวเหนียวเนาะกับข้าวเขามันอยู่ต่ำแล้ว แซ่บนัว
แกบอกยังในตู้เขาลุกมาตัก
เจ้าบ่
เออเรามาตักกัน บ่วงมันก็ยืนหันละ
ไหน
เรื่อง ยืดทงค่ะ
เจียวปลาบ้ำหน่อย เจียวยังก็แม่ เจียวยังปลาบ้ำเหรอ
เดี๋ยวป้าป้ามันทำเหนือ
เนี่ยเจียวเขา
บ่วงไม่ได้มีอยู่
สั่งซื้อมาเท่าไหร่ก่อนนี่น้อง กล่องอันเท่าไหร่วะ
250,000บ่น้อย ซื้อมาจะโดนแล้ว
ไฟเฮาสมืดมืดดำๆเนาะ กลางค่ำกลางคืนก็สิมืดนี่เนาะ ผักบีเอียนเดี๋ยวกลางเว้นจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าเป็นผักแบบใด แซ่บแฮง ตำเจียว ขางัว
พอให้ได้อยู่ ต้มโดนเตอร์
แม่เพิ่นกินปิ้ง ชิ้นหมูเนาะ
มันจะบ่ยาก
แม่กินไรห่อแห้งขางัว มื้ออื่นต้มอีก
ต้มให้เปื่อย
เจียวปลาบ้ามันเข้ากันเลย
เจียวกินกับผักบีเอียน
เต็มถ้วยเลยปลาเบียน ส่วนน้องซุกยังบ่มาแต่นครพนมเนาะ ทำมือมันมา
บ่ฮู้แม่ก็
เสี่ยงมือสาวซุกคนมา
เขามาแล้ว
มื้อนี้ดีแต่ปั่นข้าวแล้วเนาะแม่เนาะ ฝนตกอ่าลงมาเลย
บุญหลายอีหลีนะ เกี่ยวกันก็พอจะเกี่ยวเอาเข้ามาไว้แล้วก็ฝนก็ตก
คิดว่าฝนสิเบิดแล้วยังบ่เบิดอยู่นะ
ยังเด้อ ว่าวันที่ 29 ก็หา 26 ตัวมันมันแซ่บ
นี่เนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งไก่ที่ว่ามันบ่เข้าคอกเว้นนี่เนาะ คอกไก่ตัวนี้เหมือนเก่าเนาะ ลมก็พัดแฮง อากาศมันสิหนาวอยู่นี่ นี่แม่นี่เนาะ ยังเหลือสองแม่ เอาไปไว้พุ้นละดีแล้ว คอกมันใหญ่ มันกว้างดีเนาะ ฮ่าๆๆ จับจั่งใดเนาะ ปิดเยืองไฟใส่ตามันจับเอาเนาะ ไป เดี๋ยวปิดกล้องก่อนเนาะ เดี๋ยวจับไปให้พุ้นแล้วเราจะถ่ายเบิ่งเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้ก็ไก่เฮาขึ้นมานอนคอนนอนอย่างครบเรียบร้อยเนาะ ยังเหลือสามตัวน้อยเนาะ จับบ่ได้ นี่ ไป เดี๋ยวมามื้ออื่นเช้าจะมาเกือมันอีกเนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดคอกไก่เอาไก่ไว้ก็เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ บัดอันเฮาเอาไก่ตัวนี้ออกไป นี่ให้เขาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาสิเอาไก่ตัวนี้ออกไปเบิดเนาะ นี่ไก่พ่อพันธุ์นำกันนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ สบายดี พ้อกันคลิปใหม่เด้อ บ๊ายบาย